V Reporter presented by TrueMove H ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดยอาหารแมวมีโอ ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i
So we take each other's hand, 'cause we seem to understand the urgency.
งานนี้เล่นเอาโค้ชโจยบอยปวดหัวแบบสุดๆไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าทั้งคู่ทำโชว์มาได้ดีและก็ perfect จริงๆ แต่สุดท้ายต้องเลือกหนึ่งคนครับ โค้ชโจยบอยก็เลยต้องตัดสินใจเลือกคุณกิตให้เป็นตัวแทนของทีมในรอบน็อกเอาท์ต่อไป แต่ว่าโอกาสที่สองของเบนมาอยู่ตรงหน้าแล้วครับ โค้ชแตมเป็นคน steal เบนเข้าไปอยู่ในทีม
ได้ก็ถือว่าเป็นกำไรแบบมหาศาลอะไรเงี้ย ไม่ได้ตอนนี้ก็เป็นกำไรอยู่ ก็โอเคแล้วอะค่ะ
เฮ้ยถ้ามันไม่ใช่แนวตัวเองถ้ามันไม่ถนัดก็ทำให้มันเต็มที่ ทำให้มันสุดเท่าที่เรามีก็เหมือนพี่โจบอกบ่อยๆทำให้คนดูครับให้คนดูสนุก
This could be love because I had the time of my life.
ตอนที่โชว์
ครับ
รู้สึกไงครับ
ไม่ตื่นเต้นเลยครับแต่ตอนรอนี่หนักมากครับผม
ตอนก่อนที่จะขึ้นไปร้อง
ใช่พอท่อนแรกเนาะไม่รู้เบนเป็นเนาะคือพอท่อนแรกมันผ่านไปได้แล้วมันเหมือนแบบโอเค just
เปิดจุกก๊อก
มันจะใช่เพราะมันบางมันกังวลแค่ว่าเอ้ยขึ้นมามันจะอะไรไหมอะไรเงี้ยครับ
แต่กลับกันนะ ตอนเป็นรอเป็น
ไม่ตื่นเต้น
ไม่ตื่นเต้นพอขึ้นก้าวขึ้นเวทีปุ๊บมาเลยตุ้มเลย
เอาเหรอ
เออ
อ้าวอยู่ในช่วงสลับกันเหรอ
ก็อยู่ในช่วงสลับกันค่ะแบบร้องได้สองคำปุ๊บโอเค มันเริ่มผ่อนคลายขึ้นพอได้อาปาก
อ๋อ
I get freaky, freaky, baby. I was yellow with my lady. People wanna get bookie, I come here to get crazy.
พอใจครับรู้สึกว่าเราเทคกันได้กันได้อย่างที่อย่างที่อยากได้คือมันไม่มีใคร หลุดอะไรอะครับมันแบบว่าโชว์มันก็มันก็ลื่นดีแล้วมันใช่เล่าให้เขาฟังว่าเมื่อคืนนี้ผมฝันว่าเราได้เข้ารอบทั้งคู่
Yes, I swear. Yes, I swear. This is true. And I hold it on to you. I had the time of my life. No, I never felt like this before.
ชอบทุกครั้งที่แต่ละคนอ้าปากในท่อนตัวเองท่อนแรกก็จะแบบว้าว ว้าว ว้าวอย่างนี้ตลอดเวลาเลยรู้สึกเป็นโชว์ที่ต่างคนต่างโปรยเสน่ห์ของตัวเองออกมา เต็มฮอลไปหมดตอนนี้นะครับ ก็ รักทั้งคู่เลยตรงนี้
ขอบคุณครับโค้ชแตมครับ
ไม่น่าเชื่อว่าน้ำเสียงอย่างคุณกิตจะจะมาทำแบบนี้ได้นะครับโจยบอยดึงออกมาได้ แล้วก็คุณเบนคุณร้องเพลงสากลดีมากเลยนะครับ ผม ผมรู้สึกว่าคุณร้องแบบ เหมือนเหมือนไม่ใช่คนไทยร้องอ่ะเหมือนคุณเป็นคนต่างชาติไปเลยคุณทำร้องเพลงสากลได้ดีมากเลยนะครับ แล้วก็โชว์ทั้งคู่ก็ออกมาดีมากครับ ขอปรบมือให้ทั้งคุณทั้งคู่แล้วก็โค้ชด้วยครับ
ขอบคุณครับโค้ชก้องครับ
เบนก็แบบฝึกซ้อมอย่างหนักเพื่อที่แบบว่า มาเกาะกันเป็นเป็นเพลงคู่ที่ร้องไปด้วยกันได้ ระดับครูกิตนี่ไม่ธรรมดาแล้ว เบนหนูแบบว่า ยืนปะทะกับเขาได้นี่ก็ ไม่ธรรมดาจริงๆ ถ้าวันนี้จะต้องเลือกนะครับ ขออนุญาตให้กิตเข้าไปแล้วกันครับ
ขอแสดงความยินดีกับคุณกิตด้วยนะครับที่ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ต่อไปนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอเสียงปรบมือให้คุณกิตด้วยครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และสำหรับคุณเบนนะครับ เอ้า คุณแซมโค้ชแซมกด seal แล้วนะครับ
ก็ยังได้อยู่ในรายการต่อไปก็ถือว่า
ใช่ใช่ใช่
คือแบบเกินคาดแบบ ยอดมะพร้าวอะไรก็ว่าไปพี่สแตมยังไงก็ ขอบคุณมากนะคะวันนี้ฝากหนูด้วยแล้วกันค่ะ
วันพฤหัสบดีครับ ตั้งแต่ สามทุ่มเป็นต้นไป เราจะมีการ rerun ตั้งแต่ต้นรายการ จนจบรายการกับ The Voice เสียงจริงตัวจริงซีซั่นที่ สอง นะครับ ความสนุกแบบนี้ติดตามได้ที่นี่ที่เดียวนะครับ ย้ำในรูปแบบปกติครับ ทางช่อง True Music True Vision หกสิบหก แล้วก็ เจ็ดสิบเจ็ด ส่วนในรูปแบบของ High Definition ครับ ทางช่อง True Music HD True Vision หนึ่งร้อยสิบสี่ วันนี้หมดเวลาแล้วครับ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้กับ V Reporter Presented by TrueMove H สวัสดีครับ